เกี่ยวอีกแล้วจ้า วันนี้เกี่ยวข้าวอีกแปลงนึงละจ้า วันนี้ก็เชิงสีครึมๆเนาะกลัวจะไม่เลวเนาะเขาก็เอารถมาเพิ่มให้อีกหนึ่งคันนะคะ กำลังลงเลยจ้ะ คันนี้ก็กำลัง โอ้กำลังใส่ ใส่รถอยู่เด้อน่าจะได้อุ้มนึงแล้วเนาะนี่เอามาเทแล้วจ้า ถ้าว่ามาได้ช่วยกันสองคันนี่มันก็จะได้เกี่ยวเร็วเนาะ ถ้าเกี่ยวคันเดียวนี่อาจจะมีอุบัติเหตุน่าจะทำให้เขาไม่เร็วเนาะ จ้า เดี๋ยวจะไปตลาดไม่ทันเขาอีกเลยเนาะ อากาศก็ไม่ค่อยปลอดโปร่งเท่าไรเนาะวันนี้จ้ะเชิงครึมๆด้วยเด้อจ้าวันนี้เนาะ ก็เกี่ยวไปจ้ายาวไปยาวไป วันนี้ก็จะเกี่ยวนู่นละเด้อจ้ามองเห็นธงเหลืองๆนู่นละจ้านู่นนะมดธงอะไรเนี่ยจ้าวันนี้นาฉันเด้อจ้ะ เกี่ยวแล้วจ้าวันนี้จะเอาไปตลาด เพราะว่าจะตากมันก็ไม่ค่อยมีแดดเนาะเอาตากเอาข้าวพันธุ์แล้วก็เอา ตากเอาข้าวเอาไว้กินแล้วก็ น่าจะพอแล้วเนาะ วันนี้มีรถมาช่วยกันสองคันจ้ะก็น่าจะเสร็จไวอยู่หรอกจ้ะ จ้า เขาก็เชิงเป็นเขาล่มด้าจ้ะทางหน้าถนนเนาะเพราะว่ามันงามเนาะแต่ว่าทางในในมันก็จะมีตั้งอยู่หรอกจ้ะ ทางในก็อาจจะเกี่ยวง่ายเนาะ อู้ยคันนู้นเลยเนี่ยปลายนาเราเด้อน่ะ ช่วยกันเนาะช่วยกันหลายๆคันได้เสร็จเร็วๆจ้า ได้พ้นฟ้าพ้นฝนไปเนาะ ค่ะ
มันน้อยๆมันแย่มันอยู่อย่าง ใช่ โอ้ยจัดหลอกขายเลย อะไรอย่างนี้เดี๋ยวน้ำท่วมกรุงเทพด้วย เออ ขายอะไร
วายแกลองจัดหลอกขายแล้วนี่
เออ
เออนี่ลอง
เอาสามหลอก
จักสามลองนี่ลองก่อนนี่
ดินผสมนะวันนี้
ผมได้ดี
เออ
หัวมันหกกันน่ะ
ดินมันยากไงดินมันง่าย
ไอ้ไอ้โอ้ไอ้กันเด้อไอ้กันเด้อ ไอ้โคตร ไอ้ตา ไอ้โอ้ย
นั่นนั่นนั่นเห็นว่ารู้หาอะไรกันจ้ะเพื่อน เออได้หรือยังอ่ะ ได้ยังได้ยัง เห็นไหม
ฮัลโหล
เดี๋ยวให้